ครับกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องผมนะครับ ติดตาม ที่ผมทำคลิป พี ซี พี นะครับวันนี้ผมก็ได้อัปเกรดงานของผมนะครับตัวเนี้ยเป็นของผมเองเลยนะครับ ก็ จะมาบอกนะครับราคานะครับตัวท็อปนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดแล้วนะครับ ท็อปเพราะอะไรนะครับบางคนถามว่าเพราะอะไร จะให้ดูนะครับ ว่ามันเหมือนของคนอื่นไหมนะครับ ก็ ท็อป ก็คือ อันแรกนะครับที่ต่างจาก ของคนอื่นนะครับ ก็คือถังนะครับ ถังเนี่ยจะเป็นถังคาร์บอนนะครับตัวนี้ราคามันจะสูงกว่าถังอลูปกตินะครับ ในคลิปที่ผมทำลงไป ตัวสีแดงนะครับตัวสีแดงตัวนั้นจะเป็นถังธรรมดานะครับ โหลด โหลดก็จะเป็นธรรมดานะครับ วาล์วก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับตัวนี้ มันจะเป็นโหลดติดค้อนนะครับโหลดติดค้อน แล้วมันก็จะปรับสปริงตัวนี้ได้นะครับ สปริงค้อนให้มันกระแทกแรงไม่แรงมันจะมีอยู่หกระดับนะครับ แล้วก็ วาล์วตัวนี้นะครับวาล์วตัวนี้จะเป็นวาล์วเยื้องนะครับเป็นวาล์วเยื้อง แล้วก็จะมี การปรับลมได้จากข้างนอกนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าเราจะปรับลม เราจะปรับตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นวาล์วเยื้องเล็กปรับนอกนะครับ ความพิเศษของมันนะครับ ไอ้เคปลาพวกนี้ผมพันเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกราคานะครับที่ผมซื้อมานะครับ ที่เราทำมาเนี่ย มัน ตกอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เตรียมเครื่องคิดเลขเลยนะครับผมไม่คิดให้นะครับผมก็จะมาบอกเลยนะครับราคานะครับ อ่า ถามกันมาเยอะมากนะครับตัวท็อปหรือว่า ค่าย นี้นะครับ Exclusive นะครับ อ่า ผมจะมาบอก ตัวแรกนะครับซื้อมานะครับโหลดติดค้อนพร้อมไกนะครับตัวนี้มันจะซื้อซื้อมามันจะเป็น คือเราจะซื้อแยกไม่ได้นะครับไกกับ ไอ้ไกกับโหลดติดค้อนเนี่ยไอ้ตัวไกเนี่ยครับ มันจะฝังอยู่ข้างในนี้นะครับแล้วข้างนอกมันมีแค่โครงไกนะครับมันถ้าเราซื้อเฉพาะชิ้นนี้เขาไม่ขายนะครับตัวนี้ห้าพันแปดนะครับหนึ่งหนึ่งชิ้นมาเนี่ยเนี่ยทั้งชุดเนี่ยครับ แล้วก็วาล์วเยื้องเล็บปรับนอกตัวนี้นะครับ วาล์วเยื้องเล็กปรับนอกนะครับ อ่าตัวนี้ สามพันแปดร้อย นะครับถ้าเราซื้อเป็นชุดนะครับเรามีเงินซื้อเป็นชุด เราก็ ซื้อชุดนี้มานะครับเขาจะขายอยู่ เก้าพันห้าร้อย นะครับก็ชิ้นเนี้ยนะครับ ผมหาให้ได้นะครับก็ทักมาเลยนะครับ ลำนะครับลำซื้อมา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับลำตัวนี้เป็นสิบหกนิ้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับความยาวมันประมาณเท่าไหร่ สิบหกนิ้ว นะครับ สิบหกนิ้วสิบสองเกลียวนะครับตัวนี้ พันห้าร้อย นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เก็บเสียงนะครับเก็บเสียง เก็บเสียงเจ็ดร้อยนะครับ อยากได้ก็ ทักมาคุยกันก็ได้นะครับ แล้วก็ จะมีกล้องนะครับตัวนี้กล้องผมซื้อมาตอนนั้นรู้สึกว่าจะ สองพันแปดร้อย หรือว่า สองพันเก้าร้อย นะครับผมก็ทำคลิปลงอยู่นะครับตอนที่ซื้อกล้องแกะกล่องมานะครับ นะครับ แล้วก็กล้องนี่จะเป็น อ่า Discovery นะครับ วี ที สามขีดสิบสอง สี่สิบสี่ เอส เอฟ นะครับตัวนี้ นะครับให้ดูนะครับ ท้ายนะครับอ้าวคิดเลขตามนะครับ <coughs> ท้ายกิ๊บมือ ก็อยู่ประมาณแปดร้อยกว่าบาททำไม่ถึงพันนะครับ ชุดนี้นะครับท้ายแกนกิ๊บมือนะครับตัวนี้ Lazada เลยนะครับ แล้วก็ แหวนรัดถังเนี่ยนะครับ ถ้าเราสั่งไปนะครับเราสั่งไปแล้ว เราต้องวัดเป็นตัวนะครับไม่มันไม่ฟิกนะครับบางบางประกอบเหมือนกันทุกชิ้นบางบางบางครั้งมัน ระยะห่างตรงนี้มันไม่เท่ากันนะครับตัวนี้นะครับ เราต้องวัดเป็นชิ้นเป็นเป็นเป็นกระบอกไปนะครับถ้าถ้าอย่างของเราเนี่ย สมมติเราซื้อมาประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องวัดตัวนี้ก่อนนะครับ ระยะห่างตัวเนี้ย เอาเหรียญก็ได้ครับเหรียญบาทเนี่ยใส่ไป สามสี่เหรียญเอามันสมมติว่ามัน ระยะห่างเราดูนะครับด้วยสายตามัน มันขนานกับถังนะครับเราก็ดึงเหรียญออกมาแล้วเอาก็เวอร์เนียวัดนะครับ เราก็ สั่งจาก Lazada มันมีอยู่นะครับ แชทไปคุยกับทางร้านนะครับ หรือ ติดต่อผมมาก็ได้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมหาให้นะครับเนี่ยไอตัวเนี้ยแหวนเนี่ย แล้วก็ตัวนี้ก็ Lazada เหมือนกันเนี่ยตัวนี้หลวมนิดนึงผมเอาสกอตเทปพันมาเนี่ยพันไว้เนี่ย แล้วก็จะมี ไอไอตัวนี้ก็สี่ร้อยห้าสิบหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ขาทรายก็แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็รวมราคาเอาเองนะครับที่บอกไป จะเป็นตัวท็อปนะครับตัวนี้ สปริงค้อนปรับ หกระดับนะครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูให้ดู เห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นเห็นเห็นมันเลื่อนเข้าไปไหม นี่ครับอ่า เราปรับสามารถปรับได้นะครับ แต่ส่วนส่วนมากผมจะเล่นที่ เลขหนึ่งนะครับ โม่อ่าลืมไปโม่โม่ตัวนี้ตอนนั้นซื้อมาพัน พันพันร้อยหรือเปล่าน่าจะพันพันหนึ่งร้อยครับ อืมครับผม ถ้าใครไม่มีตังค์ซื้อปั๊มไฟฟ้านะครับก็ใช้สูบมือไปก่อนนะครับใช้สูบนะครับไปใช้สูบ สูบแรงดันสูงใน Lazada ก็ช่วงนี้มันลดราคาก็ไม่แพงนะครับเจ็ดแปดร้อยครับเก้าร้อยครับ โม่ก็ผมก็สอนวิธีใช้อยู่แล้วนะครับ ลูกนี่ ลูกนี่ของผมนะครับทำเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ชิ้นงานที่นะครับ เราทำขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ มันมีหลายสีนะครับดำแดงน้ำเงินนะครับน้ำตาลสีเทานะครับ มีหลายสีอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ขึ้นให้ดูข้างบนนะครับสี มันมีหลายสีนะครับ ถามว่าเราจะลด ลดไอ ลดราคาให้มันเออลด ไอเขาเรียกอะไรนะ ให้มันให้มันถูกกว่านี้เราจะตัดอะไรออกได้นะครับ ก็ตัดตัวนี้ครับวาล์ว ใส่เป็นวาล์วเยื้องธรรมดาครับซื้อเล็กจีนมาใส่ตัวหนึ่ง ก็จะลดไปได้อีกเยอะนะครับแล้วก็ลดถังไปอีกนะครับลดลดค่าใช้จ่ายของถังนะครับถังเนี่ยช่วงนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับผมไปดูใน Lazada ก็ ตกอยู่ราวๆโอ้โหสอง สองพันแปดหรือเปล่าครับตอนนั้นผมซื้อมันสองพัน สองพันสี่ห้าสิบนะครับตอนนี้ สองพันแปดนะครับ ขาซ้ายตัวนี้มันจะเอียงได้นะครับเห็นไหม แน่นหนาครับ น้ำหนักครับน้ำหนักตัวนี้เต็มนี่เลยครับ น้ำหนักอยู่ที่สี่กิโลสองขีดนะครับ ชุดเฟรมตัวนี้มันจะหนักหน่อยนะครับมันจะเป็นโหลดติดค้อนเนาะ ค่อนข้างจะหนัก แต่เราไม่ได้ถือยิงอยู่แล้วนะครับ เราเราได้ไม่ได้ถือยิงนะครับ เราก็เราใช้เนี่ยเราส่วนมากเราตั้งขาทรายยิงในระยะที่ไกลนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่ามันยิงได้ประมาณกี่เมตร ผมเคยยิงไกลสุดเนี่ยนะครับประมาณ แปดสิบนะครับ แปดสิบเมตรนะครับแต่ใช่ว่าจะโดนทุกนัดนะครับ ลำครับมีผลครับลำมีผลทุกอย่างครับมันมีผลหมดครับลำลำต้องดีครับลำต้องยาวด้วยนะครับแต่เราจะเล่นลำที่ยาวมันก็จะดูเกะกะนะครับเห็นไหมครับอันนี้สิบหกนิ้วนะครับ ส่วนมากเขาจะเล่นประมาณสิบหกถึงสิบแปดนะครับมันก็กำลังดีนะครับยิงระยะสี่สิบห้าสิบเมตรนะครับมือนิ่งๆก็โดนอยู่นะครับ นกกระจอกเนี่ยกลุ่มนกกระจอกครับก็ก็โดนนะห้าสิบเมตรผมว่ากลุ่มไม่ไม่หนีนะครับ ไม่หนีเหรียญเหรียญสิบนะครับ แล้วก็ ใครอยากได้ที่แบบ แบบแม่นๆเลยอ่ะคือไม่ต้องอันเนี้ยคือก็ใช้ลำยาวๆนะครับแต่มันก็จะดูเกะกะหน่อยนะครับ พวกกล้องพวกขาพวกนี้นะครับหาซื้อแต่งเอาได้นะครับ เราจะแต่งอะไรแต่ชุดเฟรมนะครับมันจะเป็น โหลดติดค้อนนะครับนี่ครับ ก็ให้ดู นะครับ เป็นกรณีศึกษานะครับ ไม่ได้ทำขายนะครับ นี่ครับ ดูงานเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม กันมาตลอดนะครับ ผมก็จะมีอะไรมาอัปเดต มีอะไรมาสอนอยู่เรื่อยครับ ถ้ามีเวลานะครับ ชุดจะซ่อมตัวนี้ให้ดู จะล้างให้ดูครับ แต่ตอนนี้ของผมมันก็ยังไม่ไหลครับ เห็นไหม มันก็นิ่งครับ ใช้มาเป็นปีแล้วก็ไม่เห็นมันเสียนะครับ บางคนซื้อไปยังไม่ถึงเดือนนะครับ เสียแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ อ่า มันอยู่ที่การใช้งานนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเสียทุกตัว มันจะไม่ดีทุกตัว ไม่ใช่ของแพงทำไมมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันไม่เกี่ยวกันนะครับ เราใช้ให้เป็นนะครับ เราต้องใช้มันให้เป็นนะครับ ก็นี่ครับ คลิปมันยาวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงมีคำถามอะไรก็จะถามผมก็ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับ นะครับ ให้ดูงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ สำหรับ วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนครับ สิบนาทีกว่าแล้ว สวัสดีครับผม